แต่ผมก็มีวิธีผมผมผมมีวิธีอยู่ครับลุง ก็จะทำให้หลาย ๆ แก๊ง แบบ เปลี่ยนจากกลัวสูตร JK มากลัวผมไม่ได้ครับ
อ่ะฮะ เออ
ผมว่าผมจะสร้างฝันร้ายให้พวกมันอยู่
เออมึงลองไปกับแจ็คบ่อยๆมึงอาจจะรู้ว่าไง
เออเนิร์กบอกขอเปลี่ยนสีคันนี้เป็นสีดำได้ไหมครับจะได้ไปงานศพได้
มีงานศพด้วยเหรอ
เอาไม่มีนะครับงานศพเพียกอะ
มีด้วยเหรอไม่ดูอ่ะ
เอาผมไม่รู้เหมือนกัน
ตายยังมีสมเกียรติจริงไงเอกอะ
ไอ้ไอ้เนิร์ฟมันเข้าใจผิดเปล่าว่าไอ้จุกตายเมื่อกี้ตกพร้อมกันเลย
พี่แจ๊คครับ
กูยังหาเจ้าของ
ผมนึกว่าจะจ่ายงานศพ
เลยเมื่อกี้
พี่แจ็ค พี่แจ็คครับ
ว่า
พี่พรุ่งนี้พี่ว่างไหมอะพี่
ทำไมวะ
ผมผมอยากให้พี่ช่วยอะไรผมหน่อยอะพี่
มึงเข้ามามึงใช้กูเลยเหรอ
โอ้ไม่ไม่ไม่ครับพี่ผมอยากให้พี่ช่วยครับพี่ไม่ไม่ได้ใช้ครับพี่
เรื่องอะไร
พอดีว่าไอไอพวก ไอพวกอะไรแก๊งมันมันมันไม่กลัวผมเลยครับพี่ มันมันมองผมโบครับมันมองผมโบครับพี่ ผมเลยอยากให้ช่วยพี่แบบ พาผมเปิดโกดังหน่อยอะครับพี่
โกดัง
ใช่ใช่ครับพี่
เปิดทำเฮียอะไรวะ
ผมอยากจะแบบ ประกาศศักดาหน่อยอะครับพี่
กูเอาใครเข้าแก๊งไว้ตัด
พี่พี่พี่งงไหมครับพี่
กูเข้าใจมึงอยู่
โรงพยาบาลเยอะมาก
แต่กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะ ทำเพื่อ
ในเมื่อการนี้ผมมีอำนาจแล้วครับพี่มัน ผมขอใช้หน่อยได้ไหมครับพี่ พอพอจะได้ไหมครับพี่ที่ผมขอ คืออันนี้ผมบอกพี่ล่วงหน้าเลยครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนครับ ผมไม่ได้ไม่ได้จะรีดรีดไถเงินพวกพวกพวกแก๊งพวกนั้นครับ
ขี้มูกไอสัตว์ขี้มูกตันไอ้เหี้ย
พี่พี่อยู่ป่ะครับพี่
คันจมูกคันจมูก
ผมคุยกับใครไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูร้องทำเหี้ยอะไรเป็นยาอ่อน ไม่ได้สำคัญอะไรให้กูร้องให้ขนาดนั้น
พี่แจ็ค พี่ เออลุงครับพี่พี่เขาเงียบครับลุง
หลับเปล่า
ยืนยืนหลับมาครับลุง
เออ ตีเล่นเฮียอะไรเนี่ย เล่นเฮียอะไรเนี่ย
มึงมึงมึงจะทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ลุงเลขอะไร
ผมจะประกาศผมจะประกาศสักดาครับพี่
ห้าห้าเก้า
เรื่อง
ก็มันมองมันมองมันมองผมโบอะพี่
ห้าห้าเก้า
ใช่ใช่ใช่วะโบยังไง
มันไม่ได้กลัวผมไงพี่ตอนเนี้ย
พี่พี่ลุงก็แต่งตัวดีอะไรพี่จะไปอุ้มเขาจริงดิ
ก็ก็ใช่ไงพี่ตอนเนี้ยมันกำลังผมจะทำให้มันหมั่นไส้ผมไงพี่ที่ผมใส่สูท JK แล้วมันทำอะไรผมไม่ได้ไงพี่ที่ผมจะสื่ออะพี่
พี่ก็แต่งตัวดีขนาดนี้พี่
แล้วผมก็จะแบบไปประกาศสัปดาห์นี้หน่อยครับผมจะให้พวกมันระวังตัวกันไว้ครับทุกแก๊งเลย
หรอ
ใช่ครับพี่
มึงเอาใหญ่โตเลยไง
ก็ ก็ลุงบอกผมว่าถ้ามีอำนาจก็ใช้ใช้ไปเถอะ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
มึงว่ามึงมาแล้วมึงมามาพูดกับกูเพื่อ
ก็ลุงบอกให้มาปรึกษาพี่ครับบอกให้ไปกับพี่บ่อยๆผมก็เลยแบบอยาก ให้พี่ช่วยด้วยครับเรื่องนี้
กูไม่เหมือนเดิมแล้วหวัง
ยังไงล่ะครับพี่ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ย
กูเปลี่ยนไปแล้ว
พี่เปลี่ยนไปทางไหนอ่ะ
กูเป็นคนดีแล้ว
โอ้โหพี่ พี่พี่เนี่ยนะ
ทุกคนมันเปลี่ยนไปหมดแล้วหวัง เราคุยกันวันพรุ่งนี้ก็ได้
ครับได้ได้ครับ
มันโดนงานแก้ไปหมดดงพี่
มันยิงกูตกรถกูตาย
จริง
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคุยกับพี่ใหม่ก็ได้ครับ
มาไวๆนะ หกโมง
ได้ได้ครับ
กูจำได้อยู่ดีหวังกูไม่ได้เป็นไรกูฟังมึงเข้าใจอยู่
แล้วได้ไหมครับพี่ที่ผมขอ
ขอกูทำไมอ่ะ
โอเคครับได้ครับพี่งั้นผม ผมลุยเลยแล้วกันครับพี่ ผมขอบคุณมากครับพี่
เออ
แต่ถ้าผมจะทำอะไรผมจะบอกพวกพี่ไว้ก่อนแล้วกันครับ
เอาเลย
ถ้าพี่บอกให้ผมหยุดผมก็จะทำถ้าพี่บอกให้ผมทำผมก็จะทำครับพี่
เออ ดีแล้วหวังดีละ
ครับพี่ แล้วลุงมากี่โมงครับพรุ่งนี้ผมอยากให้
ไม่รู้
ใน
ไม่รู้มึงจัดการไปเลยมึงจัดการไปเลยเอาตอนไอ้แจ็คอยู่อ่ะ
เผื่อมันใส่ผมมาลุง
ก็ไอ้แจ็คไงไอ้แจ็คอยู่ ใครไปใส่มึงไว้ที่ปัญญาอ่อน
ผมไม่ผมอะเพิ่งเข้ามาไงลุงผมก็ คือ ลุงก็บอกให้พี่แจ็คแบบช่วยผมหน่อยครับเพราะผมโดนไอ้พวกนั้นมันลุม
เออเดี๋ยวมันก็ดูมันเองแค่นั้นเอง
โอเคครับ
บอกมันไม่ได้หรอกแต่มันก็ไอ้นี่เองแหละ
งั้นผมรอลุงมาด้วยดีกว่า
ไม่ต้องรอกูรอกูทำเหี้ยอะไร
โอเคครับได้ครับ ลุงครับไม่มีอะไรใช่ไหมครับวันนี้
ไม่มีไม่มีน่าจะมีตีพวกซาเวดมั้ง
เดี๋ยวขอ แห่ผมว่าจะไปเยี่ยมกับไปเยี่ยมกับไอ้แก๊งนั้นเท่าไหร่
เออมึงก็ไปซิมึงก็ไปเลย
โอเคครับ ขออนุญาตไปทักทายพวกนั้นหน่อยละกัน
เออ ไอตีอยู่ไหนวะ
อยู่นั่นอ๋อไปไหนนะครับอยู่รอบบ้านเนี่ยไปดูผมตามให้ พี่ตีมานี่พี่ลุงเรียก
ทำเหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
บอด
ไม่ต้องมาปรึกษากูเพราะว่ากูไม่อยากเหนื่อย
ไอ้พากูไปเปลี่ยนทรงผมหน่อยดิ
เออ ผมมีเทสลาในรถแบบพี่กับผมเบิกรถไม่ได้พี่ช่วยเบิกรถหน่อยได้ไหมครับมันผมติดบินอ่ะ
เร็ว
คนตายโทรมา
ไปกับลุงครับ ดีก็ดีน้ำหน้าพี่ดีเก้าเก้าอะไรอย่างพี่
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ก่อนติดบินเท่าไหร่ครับ
เจ็ดล้านห้าพี่เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์คดีเขาก่อนพี่ให้เขาปลดคดีผมออกก่อนแล้วเดี๋ยวผมไล่เคลียร์กันเนี่ย
กูยังกูยังอยู่ใน
นี่นะ เดี๋ยวมึงจะเอากุญแจไปเลย มึงวางกุญแจวาง
ได้ครับเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่